สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโรโยคาสิโนนะครับ ก็จะมาเปิด กาชาหาเกียร์ในส่วนของ ID รองนะครับ มามี 200 ruby นะครับ เพิ่งไปฟาร์มหา ruby มา ในส่วนของตัวนี้ยังขาดเกียร์นะครับ ตัวก็มันยังหาเปิดได้ในส่วนของปกตินะ ผมก็เลยยังไม่เปิดนะครับ เอาเกียร์ไว้ก่อนนะ ก็เพิ่มโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เกียร์7ดาวนะครับเพิ่มเป็น 0.50% นะครับ อย่างน้อยเลยไป เราเปิดไปครับ ขอแค่เป็นปืน Planet Sniper อะไรผมก็เอาแล้วตอนนี้รองเท้าอะไรก็เอาหมดนะครับ ไป มาชิ้นแรก 6 ดาวสวยๆมาก็พอ 7 ดาวไม่ต้องมาก็ได้ ขอเป็น Planet Sniper ช่วงเล่นใหม่นี่สำคัญมากฮะ โอ้โห 7 ดาวมาชิ้นแรกระดับคริสตัลมาชิ้นที่ 2 โอ้โห นาฬิกาหัวกะโหลก ชิ้นที่ 3 หมวกปีกเมฆก็พอใช้ได้อยู่ แต่ว่าขอให้มันดีกว่านี้ มา โอ้โห หมวกแม่มด มาละเข็มขัดอมตะ จบแล้ว จบแล้ว เวรกรรมเอ้ย ก็เข็มขัดก็พอใช้ได้อยู่ ก็มาใช้ไปก่อนนะ ดีกว่ามันไม่มีตัวใช้อ่ะ ผมก็ใส่เข็มขัดก่อนแล้วกันนะ ขออัปเกรด โอ้โห ของย่อย จริงๆเรารอเป็นวันศุกร์ก็ได้นะ แต่ว่านานเกินไปนะครับ คือแต่ละตัวของเรานี่ใช้แร่อย่างเยอะนะ ผมก็ใส่ชินจังไปก่อนนะครับ ก็เป็นเกียร์ฟรี คือแร่มันยังใช้เยอะนะ เราก็เอามาใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับ ถ้ามี Planet Sniper ก็ใส่ชินจังไปก่อนนะ เพิ่ม damage นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดในส่วนของ กาชา point นะครับ ก็มี 100 110 นะ แล้วก็เปิดได้รอบหนึ่งนะครับ มา ultra สัก2ตัวครับ 8 ดาว ultra 2ตัวมา โอ้โห 7 ดาวก็มาละ โอ้โห 7 ดาว 2 ตัวละ 3 ตัวครบ นะ ครบ 6 ตัวไปเลย มาตัวหนึ่ง โอ้โห ก็ดีกว่าไม่มานะครับ ผมก็อัพไปก่อนแล้วกันนะ จริงๆเราต้องอัพทีเดียวเต็มนะครับ แต่ว่าผมอัพไปทีละตัว 2 ตัวแหละ ตอนนี้ก็บวก 7 นะ ก็โอเคอยู่ แต่กายภาพเดิมก็ 950,000 นะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ damage 30 เท่า ถ้าเป็น hyper ก็ 35 เท่านะครับ ก็มีเพิ่มแร่ 1,000 นะ ในส่วนของ PVP ครับ ตัวแบกผมเนี่ยก็จะเป็นตัวบินนะครับ ใครมาตีผมเนี่ย อ่ะโหทีม แต่ว่าน่าจะแพ้ผมตัวไอ้นี่นะ หรือว่าเขามาแจกคะแนนให้ผมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาแจกคะแนนนะ นี่ก็แจกคะแนนแหละ อ่ะก็ขอขอบคุณมากครับเนี่ยได้คะแนนเพิ่มละ ผมก็ว่าทีมขนาดนี้ผมไม่มีทางชนะได้หรอก อ่ะโอเคหาทีมสู้ต่อไปนะครับตอนนี้ โอ้โหอยู่เงิน2แบบ เฮ้ยทีมมันไม่ใช่แล้วเงิน1เงิน2ทีมอย่างโหดอะ ชินจังอ่ะผมว่าผมพอสู้ได้นะผมขอตีไปหมดนะครับตอนนี้คือหาเลือกทีมยากมากอะ บอกเลยตัวบินผมมันคือตัวแบกนะ อ่ะชินจังก็ลดแร่ไปเหลือ969แล้ว ปกติใช้ 1,400 นะ ก็คือ ตอนนี้ เกียร์นี่ขาดมากนะครับ ก็รอจังหวะอีกทีนะผมคูณ2นะครับมันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูหรอกช่วงนี้ ไม่งั้นมันยาวนะครับถ้าเราไม่เร่งเนี่ย อ่ะก็ชนะไปเรียบร้อยนะครับนี่ ตัวแบกผมคือตัวบินเลยนะ เดี๋ยวไอ้ได้ไอโบมาเดี๋ยวปั้นอีกทีนึง โอ้โหมาปุ๊บเจอไอโบทีมขนาดเนี้ยคิดดูแม็กทั้งทีมนะครับเราจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ บอกเลยแชมเปญตัวเดียวนั่นก็ยิงผมร่วงกระจุยกระจายแล้ว อ่ะ โอ้โหแซนลี่เห็นพิษยิง ทีสองทีป้อมบึ้มโอ้โหแต่ละตัว อ่ะรีไปเรื่อยนะครับ โอ้โหคิงแม็กอะไรพวกนี้โอ้โหดาวินชี แค่ skill ก๊อปปี้เราก็ตายแล้ว อือหือ เฮ้ยคนพวกนี้เขาเลิกเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้ว มาอยู่แรงต่ำเกิน ตัวอย่างโหดเลย โอ้โห เราจะขึ้นเปลเพชรสักหน่อยเนี่ยก็คงยากนะครับ โอ้โหตัวการบินอีก เนี่ยผมก็รีอย่างนี้ทั้งวันอ่ะสู้หาสู้ยากนะ แต่จริงๆโอ้โหสงสารตัวเองนะครับนี่แต่ละตัวมาแค่เสือเนี่ยก็ผมก็สู้ไม่ได้ละ นี่ไทกะแม็กด้วยนะ อือหือทีมแต่ละตัว ผมคิดว่าน่าจะเล่นอยู่แต่ว่าเน้น เอามาบัฟมากกว่า เขาน่าจะเล่นไปเรื่อยนะครับแล้วก็สะสมรูบี้นะแล้วก็ไม่ได้เล่น stage พิเศษพวกนี้นะ คือเลเวลไม่เพิ่มเท่าไหร่ นี่ขนาดผมเล่นวันนี้นะวันที่ 6 วันที่ 7 นะ ก็เวล 25 แล้ว ช่วงนี้ผมบางทีผมก็ไม่ได้กดกระป๋องนะ ผมเอาไปเปิดกาชา ไอกาชา F นะครับ เอา Ranger ก่อนนะ เพื่อที่จะเอามาปั้นหาค่า หาอะไรฟาร์มตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ฟาร์ม เอาไว้หา ruby นะครับ โอ้โห ไอโบ ลืมเห็นไอโบนะ ดูครับเราตีอย่างเบาอ่ะ เรียบร้อยแล้วข้างล่าง คือเจอทีมแต่อย่างเงี้ยหาสู้ยากนะ คือกว่าจะได้ตีแต่ละคนเนี่ย ผมรีแล้วรีอีกนะ คัดแล้วคัดอีก มีดาวินชี มีตัว โอ้โห ขอสู้แล้วกันนะครับ คือเราเลือกยากอะ ถ้าภาคพื้นเรายืนพอได้นี่ก็โอเคอยู่ ตอนนี้ธนูผมก็อยากได้นะ เอามาใส่ไอ้ตัวเดนิสเนี่ย เพื่อมันออก skill ulti บ่อยๆหน่อย ผมก็ใส่เข็มขัดนะที่มันเป็นรถแร่นะครับ ในส่วนของเดนิสแล้วก็เป็นโล่นะ ถ้ามีกระเป๋าก็คงจะโอเคอยู่ โอ้โห ยับนะครับ แบบนี้ยับ ดูเราตีกับเขาตีนะครับ ลืมกดคูณ2ไป เราดูป้อมไปนิดนึง โอ้โห ต้องกดนะครับ ต้องกดโล่นะ ไม่งั้นไอ้ตัวนี้ตายนะครับ โดนแค่น้ำแข็งนี้เราก็ตายแล้ว ถ่วงเวลาไว้ก่อน เอา เราพัด เขาพัดมาเราก็พัดกลับนะครับ ถ้าประมาณนี้เราพอชนะได้นะครับ แล้วก็แช่แข็งไป เพื่อให้ตัวบินเนี่ยมันได้ skill หน่อยนะ โอ้โห มันวิ่งผ่านเลยนะ เราคือไม่ได้มีอัตราออก skill นะครับ โจมตีกายเนี่ยมันมีอยู่ที่ 100,000 นะครับ โจมตีเวทอยู่ที่ 200,000 นะ สำหรับตัวนี้ ก็ชนะไปที่เรียบร้อย คือตัวบินผมเป็นคือตัวแบกนะ ตอนนี้ก็อยากปั้นเป็นอัลต้านะครับ แต่ว่า แร่อุปกรณ์ไม่มีนะครับ ก็อยากปั้นอยู่นะ นี่นะครับ ก็ยังขาดอยู่ ส่วนอย่างอื่นมันก็ครบละ ไอ้พวกธาตุไฟพวกนี้ ส่วนอย่างอื่นผมไปย่อยหมดละ เหลือตัวนี้ต้องมาผลิตทีหลังนะครับ รอปั้นชินจังแม็กไปก่อนนะ ตัวต่อไปผมก็จะปั้นไมฮิวาริก็เจ้าตัวนี้นะครับ นี่ คือมันก็เพิ่มแร่เหมือนกันตัว damage ทั้ง2 skill นะครับ ธาตุไม้ ชินจังเป็น damage ธาตุน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของห้องทดลองผมก็ เน้นห้องแปรรูปแร่ก่อนนะ แล้วก็จะ อัปเดตห้อง วัตถุดิบนะครับ สลับอัพไปมานะ ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อที่ เราเอาไปย่อยเนี่ยเพื่อมาเปิดหาพวก สุ่มห้องทดลองนะครับจะได้เยอะๆหน่อย ตัวนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่น่าเล่นนะครับรอเล่นตัวอื่นดีกว่า คือถ้าเป็นกบดำ8ดาวเนี่ยเราน่าเล่นนะ หรือกบแดงเราก็เล่นนะครับช่วงนี้สำคัญนะพวกกบแดงอะไรต่างๆโอเคในส่วนของวันนี้ผมก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ